ห้าสี่สามสอง action 안녕
안녕하세요 Look like a Bam Bam <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้ครับ เมื่อกี้เดินเดินกำลังจะไป gate สนามบินครับผม มีคนจีนวิ่งมาถามว่า คุณน่ะคือแบมแบมหรือเปล่า
ว้าว
ว้าว แล้วเขาบอกว่าเราทำไมนะ
Look like him แบบว่าเหมือนเขาไงเหมือนแบมแบมเลย
อุ้ยเป็นไงล่ะพ่อแม่พี่น้อง
ยังอันนี้ขนาดยังไม่ถึงเกาหลีเลยนะครับเนี่ย
แต่ก็ใกล้เคียงแล้วนะเอาจริงๆ
เออ
อีกนิดนึงไปเกาหลี
ครับ
ไปทำอะไรครับ
ไปโซล
เราไปแฟนมีตครับออฟกันครั้งแรก
ครั้งแรกที่นู่นครับ เราไปเสียสิ่งกันที่เกาหลี
เกาหลี
กล้องด้วยเหรอ
เข้ากล้องบ้างสิ
เดี๋ยว
ไม่ต้องมาแอบถ่ายคนเดียวได้ปะเอ้ยโมเมโมเมตอนนี้คือตื่นเต้นมากนะ
อันยอง
เอาจริงไม่รู้ว่าขึ้นไปจะสั่นหรือเปล่า นี่นี่ผมเตรียมมา사랑합니다 보고 싶습니다 보고 싶어요 여러분 아주 귀
อืม
엽습니다 แปลว่าพวกคุณน่ารักมาก
อืมเห็นไหมล่ะ
เรื่องชงเรื่องโชว์นี่พร้อมมาก
ใช่ครับ พร้อมแล้วจะโชว์เลยเมื่อกี้
เอ้ย ใช่
โชว์กัน คือวางไว้แล้วนะ ต่อไปคงอังกฤษ
อืม
อเมริกา สวีเดน อะไรเงี้ยครับ
อ่า
ไปไปหลาย ๆ ที่
ก็ไปโซนยุโรปไปทางนั้น
ใช่ใช่หวังว่าอย่างนั้นเจอ
อืม
นี่นะครับ
กันที่เกาหลีครับบ๊ายบาย
ครับเจอกันครับ
เรื่องหนึ่ง
ครับ
ครับแล้วก็จะเป็นละครเกาหลีสองเรื่อง
ครับ
Goblin กับเหมือนกับ Secret Garden
ครับตอนนี้นะครับกันก็อยู่ที่งานแฟนมีตของออฟกันนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็รอแบบปีทำผมอยู่ครับลองไปดู
อ๋อ
YouTube ผมเขาเมื่อกี้ก็ซ้อมไหมครับสนุกดีครับตื่นเต้นดีเดี๋ยวมีร้องเพลงอุ้ยมีโชว์หลายอย่างนะที่จริงแล้วมีเซอร์ไพรส์หลายอย่างเลยเพราะว่าพี่ๆทีมงานที่เกาหลีอะไรเงี้ยเขาก็เตรียมไว้ให้ด้วย
จากการซ้อมของเราสองคนเมื่อกี้เรามั่นใจแค่ไหน
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอีกที่เหลือก็เดี๋ยวมาดูนะเวทีว่ามันจะดีหรือเปล่า
เอ้ย
ถ้านั่งถ้านั่งก็จะลุกนั่งก็จะลุกอยู่เรื่อยๆได้ได้ใช่ไหม
เสร็จแล้วครับตอนนี้แต่งหน้าทำผมเสร็จแล้ว อีกไม่กี่นาทีเราจะเริ่มปฏิบัติการ fan meeting กันแล้วครับผม
เตรียมอะไรมาโชว์แฟนๆบ้างครับ
เตรียมไว้หลายอย่างเลย
เตรียมใจ
เตรียมไว้หลายอย่าง มีของมาเซอร์ไพรส์ด้วยครับ เรามีโพยด้วยนี่โพยเราไม่ไว้ไหน
อ่า
เราไปขึ้นไปบนเวทีด้วย 똑바로 안 해 똑바로 안 해
คือโซคือโช
똑바로 안 해
คือโช
똑바로 안 해
คือโช
มีอะไรจะบอกแฟนๆที่รอเราอยู่ข้างนอกไหมตอนนี้
ครับผมก็ขอบคุณที่มาดูนะครับ แล้วก็เราจะทำให้เต็มที่นะ
ใช่ครับเจอกันครับ
โอเค
นูน่าอันยอง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ 안녕하세요 저는ออฟ입니다
안녕하세요 저는กัน입니다
มองถึงโน่นไม่มี มองถึงนี้ไม่เจอ มองถึงไหนถึงเจอ ในกันที่เรียกว่ารักอยากจะพบเธอจริงๆ ครับก็ดีใจนะครับที่ได้มาแบบ
ก็ไม่คิดว่าแบบว่าออฟกันจะมีคนรักเยอะขนาดนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
งั้นเดี๋ยวขอขอขอ
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ แต่ขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณในความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอ และขอทำให้ดีที่สุด